สบายดีทุกๆคนมื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว กับช่อง บ่าวนิก channel เนาะ มื้อนี้ ข้อยสิพาทุกคนไป เบิ่งเครื่อง ซีดเบ็ด ก็คือร้านร้านขาย เครื่องซีดเบ็ดนั่นเอง ว่ามันสิมีหยังแหน่อยู่นี่ เอา พาทุกๆคนไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ ไป โอเคแล้วแล้วตอนนี้พวกเรามาฮอดร้านขายเครื่องซีดเบ็ด คืออยู่นี้ เบา เบาๆ มีหลายมีหลายแบบหลายสไตล์ก็คือแบบ อ่านี่ก็คือแบบ อันน่ะเหยื่อเบ็ด เหยื่อเบ็ดเนาะ ที่แบบมันมีพลอยๆนี่ไปล่อปลา มีหลายแบบหลายสไตล์อย่างนี้เนาะ มักแบบใดเหยื่อมันแล้วแต่ทุกคน มักว่าสิเอาแบบใดก็คือแบบนี้ ก็คือมันมีอันโตอันหนอนน้อยๆนี่แบบว่าเวลาทิ่มลงน้ำเนาะ เวลาทิ่มลงน้ำทิ่มลงน้ำ ทิ่มลงน้ำแล้ว มันสิอ่อนอะนะมันเฮ็ดให้แบบว่าปลา แบบ ปลาคิดว่ามันเป็นโตหยังแล้วปลาสิมากินอะนะ นี่ก็คือแบบ หลาย มีหลายแบบมีหลายสไตล์ อยู่นี่ก็คือแบบน้อยๆนี่น้อยๆเป็นน้อยๆราคามันสิเป็นของเฮ็ดเฮ็ดมาแต่จีน Made in China ราคามันเท่าไหร่เนี่ยสิบห้าดอล
Okay. I'll come get you when I'm done.
เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางนี้ นี่ก็คือลูกบักเบ็ดเนาะ มันมีอันของเบ็ดน้อยแล้วก็เบ็ดใหญ่ แล้วแต่เรามักแบบใดเป็นแนวนี้ แนวไปแขวนป้อมเบ็ดโอเค นี่ก็คืออันน่ะป้อมป้อมของเบ็ดป้อมของเบ็ด แบบนี้ก็มีแล้วก็มันสิมีแบบน้อยมันเป็นแพ็กเกจมันเป็นแพ็กเกจตัวนี้ มันมีอันนี้สิบสองหน่วยมีหน่วยน้อย หน่วยใหญ่ ราคามันก็สิตัวนี้ราคามัน ราคาหนึ่งดอลสี่สิบเก้าเซนต์ต่อธงหนึ่งสิบสองหน่วย หรือว่าบางคนก็มักแบบนี้เนาะแบบนี้ มีสองอัน มีสองอันแล้วก็ราคาก็สิแตกต่างกันกับนี่สี่ดอลเก้าสิบเก้าเซนต์ก็บอกก็เป็นห้าดอลนั่นแหละ นี่ก็คือแบบที่เห็นอยู่นี่ก็คือแบบป้อมเบ็ดจนหมด มันมีหลายแบบเนาะ แบบนี้ก็มี แบบนี้มาสองหน่วยราคาก็สิแตกต่างกันไป อืมเบิ่งราคาดู ราคามันเท่าใดราคาสามดอลเก้าสามดอลเก้าเนาะ โอเค หรือว่าแบบขี้กัวนี่ อันนี้ก็คือขี้กัวเราเปิดบ่ได้ เปิดบ่ได้ขี้กัว ราคาเท่าไหร่เจ็ดดอลเก้าสิบเก้าเซนต์อันนี้ก็มีอันนี้ขี้กัวตัวนี้ขี้กัวน้อยๆนะ ลูกน้อยๆนี่ที่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือแบบป้อมเบ็ด มันมีป้อมเบ็ดแล้วก็ขี้กัวตัวขี้กัวป้อมแบบแบบอันนั้นนะลอยน้ำทิ่มลงน้ำแล้วมันฟูหั้นนะก็คือตัวนี้ ก็คือตัวนี้เนาะอืมแล้วก็ป้อมแบบอันนั้นทิ่มลงน้ำแล้วมันจมก็ตัวนี้ ลูกขี้กัวอืมนี่ก็คือแบบดับที่แบบที่แบบเราใส่ป้อมเบ็ดนั่นแหละ นี่ที่เห็นอยู่ก็มีแต่คันเบ็ดเนาะที่แบบเขามันเป็นแรกทางเทิงหันแล้วก็เขาเอาเบ็ดสั้นไว้ทางเทิงก็สิเป็นเป็นเบ็ดเซตเป็นคันเบ็ดนี่ทั้งลมที่เห็นนี่ก็หมักเบ็ดเนาะหมักเบ็ดนี่ก็มีหลายแบบหลายสไตล์ราคาก็สิเบ็ดแต่ละธงกับราคาก็แบบเขาสิติดอยู่ในในในนี้เนาะก็คือแบบนี้ยกตัวอย่างตัวนี้แล้วก็เขาสิแขวนเครื่องไว้อยู่นี้อืมเพราะว่าอยู่อเมริกานี้เครื่องแต่ละประเภทบ่ว่าสิเป็นประเภทใดก็ตามสินค้าต้องมีราคาติดอยู่นั่นก็คือแบบนี้มันเป็นแพ็กเกจเนาะมันเป็นแพ็กเกจนี่ราคาก็สิติดอยู่นี้สิบเก้าดอลเก้าสิบเก้าเซนต์เฉพาะแต่ตัวนี้ได้เบ็ดนี่แต่เบ็ดใหญ่ๆเบ็ดสำหรับปลาใหญ่ตัวนี้ที่เห็นอยู่ทั้งลมนี่ก็สิแม่นหมากเบ็ดเนาะหมากเบ็ดก็มีหลายยี่ห้อและก็สำหรับหมากเบ็ดนี่ก็มันก็สำหรับแต่ละแต่ละประเภทของปลาคือกันเด้บ่แม่นว่าปลาทุกประเภทมันสิกินหมากเบ็ดอันเดียวกันก็บ่เนาะนี่ใหญ่ราคาก็บ่ได้แพงเดะโอ้ยอยากได้เมือบ้านเราเด้เนาะมีอ้ายข้อยสั่งว่าซื้อหมากเบ็ดมาให้แหน่เด้อว่าซื้อไปแล้วบัดขนส่งน่ะมันยากเนาะมันฝากยากบ่คือแบบเราฝากไปเมืองไทยแล้วมันสะดวกสบายนี่เบิ่งดูหมากเบ็ดเขาเฮ็ดมาให้คนที่เฮ็ดมาแต่นั่งคิดนอนคิดพวก engineer นะคิดออกมาแล้วก็ดีไซน์เอาว่าสิเฮ็ดแนวใดว่าสิเอาเงินคนแบบใดแล้วไปศึกษาตัวปลาอีกนะว่าอันนี้สิไปคิดตัวปลาได้แนวใดและปลามันสิลงมากินหั้นนะที่ลุ่มนี่ทั้งเหยื่อมันนี่ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้เหยื่อของปลาตัวบักใหญ่นึงแต่มีบักเบ็ดติดอยู่นี่อันนี้ก็มีพลอยๆอยู่นี่อันหนึ่งนี่ราคาห้าดอลปลายเนาะบ่ได้รวมค่าภาษีได้สี่ดอลปลายกับบวกค่าภาษีพันหกเจ็ดดอลพู้นแหละนี่เนาะสิเห็นอยู่นี่ก็มีแต่เหยื่อปลาทั้งหมดเหยื่อปลาและที่มันติดหมากเบ็ดนะ ໃນເມື່ອມີເບັດແລ້ວ ສິ່ງທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ເລີຍກໍຄືແບບອັນນີ້ ຖົງອັນນີ້ເນາະ ຖົງທີ່ແບບເຂົາຊື້ໄປຊິດເບັດນຳ ເພື່ອໃສ່ອຸປະກອນຕ່າງໆ ກໍໃສ່ຖົງອັນນີ້ ອືມ ເພາະວ່ານີ້ section ตัวนี้มันสิเป็น section ขายเบ็ดเนาะ เครื่องอุปกรณ์ที่แบบเขาเฮ็ดขายเบ็ดก็คือแบบ เขาสิมาจัดมาใส่บอน section นี้เลย ก็คือแบบมีเบ็ด มีหมากเบ็ด มีทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเบ็ดหั้นนะ นี่ก็คือทั้งลมเนี่ยมันก็สิมาเป็นหมากอันนั้นธงธงที่ใส่เครื่องเบ็ดหั้นนะ นี่ก็คือแบบเหยื่อปลาอีกชนิดหนึ่ง มันเป็นโตยังแบบโตอ่อนๆนะ ถิ่มลงน้ำแล้วมันสิเป็นแบบโตปีงบอก มันจะคือปีงเนี่ยแหละ นี่ อันนี้ จังแม่นเฮ็ดผู้เฮ็ดก็ดี สั้นเทิงก็คือแบบสั้นเขาสั้นเบ็ด เห็นอุปกรณ์การใส่เบิด โอ้มึงดูเขาเฮ็ดขี้กระเดือน โอเคหลังหลังจากพวกเราพาทุกคนไปเบิ่งนั่นนะอุปกรณ์การสิเบ็ดแล้วแล้วข้อยก็สิจบคลิปลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามช่อง YouTube บ่าวนิก มนต์ปากปัญญาเด้อ